สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พามาลงสวนนะคะเพื่อนๆ มาชมสวนค่ะ นี่คือดอกสเลเตของเรานะคะ กำลังบาน สะพรั่งเลยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปไหว้พระนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็พามาชมสวนนะคะ อันนี้ดอกสเลเตนี่ต้นอ้อยของเรานะคะ แล้วก็ อันนี้ส้ม แมนดาริน กำลังเหลืองนะคะ ถัดไปนะคะ เหลือสองลูกค่ะ ลูกพลับของเราค่ะกำลังเหลืองเหมือนกันค่ะ ใกล้จะได้เก็บแล้วนะเพื่อนๆ เนี่ยถ้าเขางามนะคะ ถ้าโตแล้วนะเขาจะเป็นลูกดกมากเลยนะคะ ทางนั้นเป็นต้นกล้วยเนาะ ค่ะ ก็ <laughs> เป้าหมายก็จะพามาเก็บลูกฟีจอค่ะ เพื่อนๆ เห็นบ่เห็นบ่ปุ้ยหล่นเต็มพื้นเลยค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ คุณผู้ชมค่ะมาช่วยเก็บหน่อย เมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะ ลมมานิดๆนะคะ นี่ลมไม่แรงนะคะ ถ้าลมแรงนี่แบบร่วงทั้งต้นแน่นอน เดี๋ยวเราก็จะเก็บนะคะ แต่วันนี้เรามีคาดมาด้วย จะมากวาดเอานะคะ ค่ะ จริงๆแล้วของข้างบ้านนะคะ ก็ร่วงเต็มเลยนะคะ ของข้างบ้านนี่แก่แล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยไหม ดกมากขนาด ขนาดกิ่งแค่นี้นะ ด้านโน้นอีก ด้านบ้านเขา โอ้ดกมากนี่ค่ะ ที่ตัดออกนะคะ เมื่อก่อนนี้ดกมากแล้วก็ มันจะอะไรนะ มันมันจะมาแย่งพื้นที่ของต้นของเรานะคะ ก็เลยให้เขาตัดออก แต่เขาก็ แต่เขาก็ร่วงให้เรากินเยอะเลยนะคะ โอเค เราจะมาเริ่มเก็บเลยนะคะ มาค่ะ ใครว่างมาช่วยเก็บหน่อยค่ะ ค่ะ มองไปทางนี้ค่ะ เพื่อนๆ นี่อีกหน่อยก็จะร่วงเต็มเลยนะคะ นู่นใต้ต้นนู่นเต็มเลย คุณผู้ชม มาค่ะ มาช่วยกันเก็บค่ะ โอ้ตรงนี้มันมันลูกใหญ่มันมันเกี่ยไม่มา ต้องคอยเก็บเอาแล้ว โอเค คุณผู้ชม มาค่ะ มาเก็บค่ะ คุณผู้ชมคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ มึงมึงมึง ตอนนี้อยู่ที่ตลาดนะคะ โลละสิบดอลสิบสองดอลแพงมาก เราอะก็ปลูกไว้มีพื้นที่นะคะ ก็ปลูกไว้แล้วก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ก็สามารถจะรับประทานเป็นผลไม้นะคะ ให้วิตามินซีนะคะ ไม่ต้องเสียตังค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ก็ตอนเช้านะคะกำลังจะไปทำงาน เริ่มสายแล้วไม่รู้จะไปทำงานทันไหมเนี่ย โอ้ นึกถึงชีวิตชาวสวนค่ะคุณผู้ชม ชาวสวนไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ ชาวสวนนี่ทำงานกัน ลำบากลำบนเนาะ ถึงเวลาก็มาเก็บ ผลผลิตแล้วก็มัน ถ้าเป็นแบบอย่างเช่นพวกทุเรียนอะไรเงี้ยมันหนักมากเลยเนาะ มันก็ไม่เก็บเก็บไม่ได้ง่ายๆเนาะ ก้มๆเงยๆปวดหลังแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่มันของเพื่อนบ้านด้วยมันก็เลยเยอะ เฉพาะของตัวเองอ่ะก็พอกินอยู่ <laughs> แต่ต้องเก็บไปใช่ไหมจริงๆแล้ว เขามีรสชาติที่ ต่างกันนิดนึงค่ะ อร่อยคนละแบบ จริงๆแล้วเขาอ่ะเขา ต้นของเพื่อนบ้านเนี่ยเขาสุกทีหลังนะคะ เวลาของเรานะของเราก็จะหมดนะ ใกล้จะหมดแล้วนะ เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย ก็จะบาง เพราะว่าเขาสุกก่อนนะคะ เสร็จแล้วพอเขาหมดแล้วเราก็ต่อตัวนี้เลยค่ะ ได้กินเป็นสอง สองช่วงเวลาทำให้การ เก็บเกี่ยวยืดยืดออกไปอีก แล้วก็ไม่ต้องซื้อกินเลยค่ะ โอ้ เต็มกะละมังแล้ว คุณผู้ชม อุ๊บ นี่จะถือกะละมังไหวไหมเนี่ยเข้าในบ้านเนี่ย นู่นด้านนู้นน่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆอู้ เก็บแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว <laughs> โอ้คุณผู้ชมคะ โอ้ ได้เต็มกระมังเลย หนักมากเลยนะเนี่ย คุณผู้ชมคะนี่คือต้นมะกรูดเป็นลูกเต็มเลย ใครอยากได้มะกรูดนะคะ มาเอาเลยค่ะ มาเอาฟรี ไม่รู้จะทำอาหารอะไรกินแต่ละวันก็ไม่มีเวลาแล้ว ทำแล้วก็กินไม่ไหวกินไม่หมดอีก โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะยังไง จะลากหรือจะถือขึ้นไป โอ้คุณผู้ชมขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวจะรีบไปทำงานแล้วนะ เดี๋ยวจะไปล้างนะคะ มันจะสาย ขอบคุณที่รับชมค่ะ พามาเก็บฟีจอ โอ้ ขอบคุณค่ะ Have a nice day. See you next time. ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เอามาล้างนะคะ เปิดน้ำล้าง ผิวของเขาออกให้สะอาดนะคะ แล้วก็ ตากให้เขาแห้งค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาผึ่งไว้นะคะ ก็เก็บไว้ได้นานค่ะ ถ้าเขายังไม่ ยังไม่สุกดีนะคะ เก็บไว้ด้านนอกนะคะ ของตู้เย็น ถ้าเริ่มจะนิ่มแล้วก็ทานไม่ทันก็เก็บเข้า ในช่องช่อง ในตู้เย็นไว้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ